หลังนี้มีลุ้น
อ๋อมีลุ้นครับมีลุ้นครับ
ครับมีลุ้น
ใครที่เลิกกับผัวนะครับกำลังหาผัวอยู่นะครับ ไม่ต้องเอาจันต่ายนะ <laughs> พี่ครับ นี้จะพาไปดูจันต่ายนักร้อง ชื่อดัง ดังมาก ใส่เบ็ดครับผม นี่เลย เอ๊ะ
สวัสดีครับ ต่ายเมืองนครครับ
ว้าว
วันนี้มาใส่เบ็ด
ตก ใส่เบ็ดนะครับไปแย่งของผู้หญิงมาใส่
แก้ตัว วันนี้มีเหยื่อมาให้ดู เป็นเหยื่อแมงจิ้งหรีดนะครับถ้าใครไม่เคยลองมาลองดู
อะไร
เหยื่อแมงจิ้งหรีด
ผมว่าคั่วกินจะดีกว่ามั้ง
ถ้าไม่ติดปลาคงจะได้คั่วแหละครับ
<laughs> ไปดูกัน
สอนวิธีการเกี่ยวด้วย ไปดูกันว่าผมจะเกี่ยวเบ็ดยังไง
เกี่ยวเป็นผู้หญิงไหม
ไม่เหมือนครับเกี่ยวเบ็ดคนละเบ็ดครับ
มีทุกบ่อบ่อนี้ก็มี
ใช่ตัวนี้นะปลาช่อนนะ
มีอยู่389ตัว จำชื่อได้หมด
นี่วิธีเกี่ยว เบ็ด ขึ้นมาเบ็ดจะเป็นเบอร์11นะครับที่ผมใช้อยู่
อีกคืออีกคืออีกคืออ้าวไม่ใช่
เบ็ดเบอร์ 11เหยื่อแมงจิ้งหรีด
เบอร์11 เบอร์11
มาถ่ายใกล้ๆดู จับแบบนี้นะครับ แต่แล้วกอดตรงเลยตูดมานิดนึง
ไม่เกี่ยวมือตัวเองนะ
เลยตูดมานิดนึงแล้วก็มาขึ้นตรงหลัง เนี่ย
จะอยู่เหรอจะอยู่เหรอ
มันจะอยู่อย่างเงี้ย
แล้วเอาเข้าปากเลยใช่ไหม
เวลาปลามันงับมันก็จะงับโดนพอดี
นึกว่าเอาเข้าปากคน
อย่าให้เกาะอย่าให้ตะขอมันเลยมา ถ้ามันเลยขึ้นมาหัวมันจะจม
อ๋อ
พอหัวจมปุ๊บจิ้งหรีดก็จะตายพอมันตายมันไม่ดิ้นปลาช่อนก็จะไม่กินนี่คือเหยื่อปลาช่อนโดยเฉพาะนะครับที่ผมใส่
อ๋อ โอเคไป
วิธีใส่ก็ กวดน้ำออกนิดหน่อย มันเป็นที่ให้ปลามันรู้ว่าเป็นที่หายใจขึ้นมา จะเป็นที่ เดียดคือล่อปลาให้ปลามันรู้ว่ามันมีอะไรที่มัน ดิ้นอยู่ตรงนี้
โอ้มี จิ้งหรีดบินได้ไหม
นี่ครับมีปีก เวลาใส่ก็เสียบลงไป เสียบลงไปอย่าให้มันจมนะครับ ให้ขามันอยู่ระหว่างน้ำให้มันตีน้ำอย่างเงี้ย
นี่เหรอ
อยู่ระหว่างเนี้ย
มันจะบินขึ้นนี่ไหม
ฮะ
มันจะบินขึ้นปือไหมจอกไหมออกไหม
ออกห่างหน่อยปึ๊บ
ปลาไหลเยอะนะครับปลาไหล
ปลาไหลก็เยอะแต่ไม่กินเหยื่อเลย ปลาไหล
ผมสั่งไว้ว่าห้ามกินของคนแปลกหน้า
ถึงว่ามันไม่กินเหยื่อผมเลย วันนี้แหละปลาช่อนมันจะกินของผม
อุ้ยหน่อไม้ใหญ่แล้วนี่ว่าสองหน่อโอเคเย็นนี้กินแกงจืดหน่อไม้
ผมว่าจะกินเผาปลาช่อนแหละวันนี้ยังไงก็โดน ไม่โดนตัวก็ตกสองตัวแล้ว
เดี๋ยวช่วงเย็นเรามาดูกันนะครับ
ครับ
วันนี้ตามจันตายไปดูก่อน
โอเคเดี๋ยวตอนเย็นรอชมตอนยามอีกรอบนึง วันนี้ผมจะขอใส่ไปก่อน
ประกาศก็มีประกาศทุ่งที่นี่มี
นะผมว่าอยู่ผมเห็นฟอร์ดมันอยู่
เขาไม่เคยมาเอาอยู่
ผมเห็นฟอร์ด
ประกาศทุ่ง
ประกันลูกทุ่งป่ะ
ประกาศทุ่งมี บ่อแรกอะเยอะ แมวรังนกด้วย บรรยากาศดีนะครับนี่มีรังนกนะครับรังนกสก๊อตนะครับ
ใครสนใจเดี๋ยวผมจะขายไม่แพงครับ เดี๋ยวผมเก็บขาย ลังละ20 บาท ต้มกินได้ครับ แต่ไม่รู้ว่าอร่อยไหม ไปต่อครับ นี่แหละหากินง่ายๆครับที่ค่ายเลย ไม่ต้องไปไกล แล้วผมเห็นเขียงปลาอยู่นั่นแหละ เขียงปลามันจะมาวางไข่
นี่เดี๋ยวบ่อกลางน่ะใส่ได้เลยน่ะเยอะผมตัดหญ้าอยู่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่
ถ้ามันสวบมีแน่นอน โดน นกก็เยอะ
มันต้องมีตัวล่อมีนั้นไหมมีตัวล่อนกนั่นไหม
ก็เราเปิดในโทรศัพท์มันมีเสียงล่ออยู่
ใช่มันต้องมีตะข่ายล่อมันไงตะข่ายดักมันน่ะ
เรดาร์นะ
ไม่ใช่เรดาร์ดิเป็นอะไรเรดาร์แหละ
ดำๆนะดังดำ
ดำๆนี่เอามาตั้งไว้ให้มันติดกับอะ
เรดาร์ โอ้ลูกปืนนะพี่
นกเยอะ
นกเยอะจริงวันนั้นผมมาเห็นเข้า 4-5 ตัวเลยผมนอนอยู่เนี่ยแล้วก็เปิดล่อ เอาไอ้โทรศัพท์เปิดล่อเสียงมัน ไปต่อ
ยังไม่มีเวลาปลูกไผ่ถึงว่าแล้วลืมปลูกไผ่นี่หว่า
ตรงไหนตรงนี้เหรอ
ปลูกไว้แล้วนะปลูกกำลังขึ้น หญ้ากำลังขึ้นดินกำลังลาก ผมทำอุโมงค์ไผ่ตรงนี้
ปีนี้มันจะใหญ่พี่ <laughs> ปีเดียวนะ
ปีเดียว ปีเดียว
วันนั้นผมเห็นเขียงปลาอยู่นี่แหละ มันไปหรือเปล่า เขียงปลาช่อน
นี่ไงโฟมเก็บดิโฟมจำไม่เหรอรองเท้าอ่ะ
ก็ไม่เป็นไร เบ็ดโฟมไม่เหมือนเบ็ดคัน
เบ็ดคันยาวมากเลยครับเนี่ย
แบกยากก่อนเขาเรียกแบกยากให้งูตื่น
อย่าให้ปลาตื่น
ไม่รู้ว่ามีอะไรมันลุ้ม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 อยู่
อันนี้มันรกมันใส่ยาก ผมตัดหญ้าลงมาข้างล่างหมดแล้วต้องไปนู่นไปบอกกลางเลยบอกนายทำง่าย
ว่ามันน่าจะมีปลาใหญ่นะ
เสร็จแล้วเราก็ไปตลาดนะครับซื้อปลาช่อนมาแขวนไว้ <laughs> นู่นขึ้นละ ตุ๊บนู่น
ของแท้เรา ของแท้นะเนี่ยมาเนี่ย เก็บไม่ได้ ไม่ได้คือไม่ได้ครับวันนี้ ได้คือได้
ได้ไม่ต้องกลัวได้แน่ๆบ่อเนี้ย บินไป โอเค นู่นข้างนอกปะเอาข้างนอกบ่อกลางนะ
ตีสักหลังไหม
มันใส่ยาก
เดี๋ยวผมใส่ตรงนี้สักหลังก่อน เป็นแฟน ได้ปลูกอะไรบ้างเนี่ย ดินมันดีนะเนี่ย
ไม่ มีแต่ไผ่
ดินดีมากเลย
ฆ่าเชื้ออยู่ตากแดดฆ่าเชื้ออยู่ ปลูกผักไว้กินตรงนี้แหละแปลงเนี้ยปลูกง่าย
ผักบุ้งนี่เก็บได้กินผัดไปกินได้เลย เดี๋ยวจะหาปวกกิน จะอยู่ ปวกกินคันเบ็ดผม
แม่นก นี่ไผ่ขึ้นแล้ว แต่ก็ ไผ่ โอเคครับเดี๋ยวช่วงเย็นเราเข้ามาดูกันนะครับว่าจันต่ายเขาจะ ใส่เบ็ดได้ปลาไหมนะครับ เดี๋ยวค่ำๆตามมาดูอีกทีนึงนะครับผม โอเคครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ประมาณกี่ทุ่มแล้ว2 ทุ่มกว่าแล้วมั้งไป
ประมาณ
เราจะไปดูเบ็ดกันดีกว่าครับผมว่า จะติดไหมนะครับตามอาจารย์ต่ายไปดีกว่า
ไปเราไปกัน ดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ครับ บรรยากาศลมเย็นลมเลื่อนดีนะครับผม
เอานี่ไป นี่รองเท้าบูทไม่มีเหรอ
นี่
ใส่
ไม่ได้มาผมชำนาญทาง เยอะ
หลังแรก ว้าว
ห้องในเลยเหรอ
ครับไปดูหลังต่อไป อันนี้ก็เหยื่อก็ยังอยู่เหมือนเดิม มีปลา ตรงนี้ก็อยู่เหมือนเดิม ไม้ติด
มันกลัวโควิด
มีปลาหรือเปล่าครับ
ปลากลัวโควิดมันเลยไม่ออก
ปลากลัวโควิดไม่ติดเลย หลังนี้มีลุ้นมีลุ้นครับมีลุ้น
อ๋อมีลุ้นครับมีลุ้นครับ
นี่ครับ
หลังนี้มีลุ้นครับ
โอ้โห
หลังนี้มีลุ้น คันโกงเลยครับ
ค่อยๆหยิบค่อยๆหยิบ
ติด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 
ติดแล้วเหรออุ้ยตัวใหญ่ด้วย
โอ้โหตัวอย่างใหญ่เลยครับพี่น้องครับ
เอาละเอาละ นี่ครับใครที่เลิกกับผัวนะครับกำลังหาผัวอยู่นะครับ ไม่ต้องเอาจานต่ายนะ
ปลาอะไรครับพี่
ปลาช่อนอยู่แล้วครับปลาช่อนครับ
ปลาช่อนอ๋อ แจ๋วเลยครับ
ของแท้ครับหนึ่งตัวผ่านไป
หนึ่งตัว
ได้มาแล้วหนึ่งตัว ไป
อันนี้ไม่ใช่ปลาตลาดนะพี่น้องของแท้
เก็บปลาตลาดของแท้ครับ
แจ๋ว
ไปดูหลังต่อไป
ไม่เปลี่ยนอ่ะ
ไม่ได้เบ็ดมาด้วยครับ
อ๋อ
เดี๋ยวค่อยมาเอา ได้เป็นหนึ่งจบแล้วครับ ของแท้อ้าว ขี่ใบไททานิกเฉยเลยตัวเนี้ย
เอา
โอ้ข้างเอาอันนี้ที่มันขาดพี่ใช่ไหม
เอาใบไม้ออก หลังไม่ขาด เบ็ดขาดไปเลย
โอ้ได้อยู่ครับนะครับ 4K ครับผมได้ 4K ถ่ายเลย
ได้ไหม เออ
4K เลยเหรอ
ไม่ 4K ปกติมันจะไม่ค่อยสว่างมันมีไฟเฉยหรอก
ครับ
นี่
ใครที่กำลังหาผัวอยู่
ไม่ต้องมาเอาตาตายนะ ใครที่กำลังหาผัวอยู่นะครับหาต่อไปนะครับ
หาต่อไป
นี่เป็นไง เพื่อไฟเหลืองสว่างกว่าวะ
ตอนนี้เหยื่อยังเหลือเยอะครับ
ลูกครับมันมีลูกคอกอยู่เนี่ย
อ๋อลูกคอก
เนี่ยเห็นไหมดำๆเนี่ย แต่แม่มันอยู่แถวๆนี้แหละไปแล้วแม่ไปแล้ว
ใช่ไหม
โอ้นี่รู้
นู่น
โอ้
ไปแล้ว
เออ
โห
เนี่ยลูกมันอยู่เนี่ย
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา
เห็นไหม
เห็นแล้วเห็นหางแล้วเมื่อกี้ตัวใหญ่
ใหญ่ๆตัวนี้ แต่ไม่กินเบ็ด
สงสัยแม่เป็นตัวผู้
เมียตัวผู้
ตัวนี้ไม่กิน ไปดูข้ามไปนู่น ไปได้ไหม
ได้
ไปได้ไหมล่ะ
โอเคตัดเป็นช็อตไปก่อนไปหลังเข้าไป อ้าวนี่ไม่ใส่ไม่มีเหรอ โอ้ย หัวชน
ติดมีปลาหรือเปล่าวะเนี่ย
นี่ปลา แต่ปลานี่มันฉลาด
ถ้ามันติดมันก็ฟันมันจะ จมเลย ต้องดูยาก ถ้าปลามันอยู่ ไปนู่น นี่ก็ ไปอ้อมฝั่งนู้นตรง ที่โดดระเบิดแหละ ไม่ติด
ดิ้นเหมือนเขียดเลยอะ
ลงไปมันก็
นี่เดี๋ยวก็ติด เดี๋ยวดึกมาอีกรอบ
เราลองเหยื่อปลาไหลอ่ะ
ปลาหมึกแห้ง ผมใส่ติดนะจะเชื่อไหม ผมใส่ทุกทีติดทุกทีอ่ะเดี๋ยว
อะไร อะไรล่ะ
ได้โชว์เดี๋ยวได้โชว์ เดี๋ยวผมทำคลิปใหม่
อะไรหรือเปล่า
ปลาไหล ใช้ปลาหมึกแห้ง ติด
โก่งไหมคันนี้
ก่อนลงเฟซประจำ
หลุดคันนี้
สายขาดเลยเนี่ยผมว่า ดูดิ บ่อนี้ลึกนะ
ผ่านมาช้าไปเจอดิ
ไฟอ่อนแล้ว มันจะชาร์จไฟไว้
หมดแล้วเนี่ย
แค่นี้ ใส่นู่นเลยรอบนู่นน่ะ ฝั่งนู้นปลาเยอะข้างนอกข้างในนู่นน่ะ หมดแล้วใส่แค่นี้
หมดแล้ว
ต้องใส่ให้รอบนู่นเลยโอ้โหที่ทั้ง
ใส่ขวดทิพพันไหมนะอาจารย์ไหน มีร้องหรอ
หลังนี้ก็หลุดนี่หลังอยู่นี่
ทางเนี้ย
ไปไม่ได้
อยู่
ไป เราดูกันแค่นี้ก่อน
โอ้นึกว่าใส่หมด
ดูตัวปลากัน ปลาเราจะได้ไหมพรุ่งนี้เช้าว่าใหญ่แค่ไหน
อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาดูกันอีกทีเนาะ สำหรับวันนี้คืนนี้นะครับลงคลิปไปก่อนพรุ่งนี้มาลงกันใหม่ ไปแล้ว
ไม่ดูเหรอ
อ่ะดูโชว์ได้ตัวเดียว
ดูชัวร์ครับใหญ่ไม่ใหญ่ดูแขนครับ อุ้ย
หางผมใหญ่กว่าอีก
ดูครับ
แขนเท่าแขนเลยใช่ไหม
ก็โอเคอยู่ปลาหัวไม่โตก็โอเคแล้ว
เอาแขนครับ พอได้อยู่
อ้าวรับสมัครแม่บ้านโสดนะครับโสด 100% ครับผม
โสด 100% ครับ หากินก็เก่ง ร้องเพลงก็เพราะ
เพราะอะไร
เพราะอะไรไม่รู้
<laughs>
นะครับ 200 ล้านวิวนะครับ
โอเคครับผมคืนนี้ก็ได้ตัวเดียวนะครับยังไม่ดึกประมาณ2 ทุ่มเอง ผมนึกว่าแกใส่ทั้ง พื้นที่เลยเดี๋ยวผมมาโชว์ใส่ปลาไหลวันหลังนะครับผมสำหรับคลิปนี้จากลาไปก่อนสวัสดีครับ